อยากซื้อ US Bond ตอนนี้ถึงเวลาหรือยัง
ปีนี้ US Bond จะให้ผลตอบแทนที่ดีจากปัญหาอุปทานตึงตัวที่เริ่มคลี่คลายลง และเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลง ทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลง แนวโน้มดอกเบี้ยที่อาจจะไม่สูงไปกว่านี้แล้ว และดอกเบี้ยมีโอกาสที่จะลดลงเพราะความเสี่ยงทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงแรง และนี่คือจังหวะที่ใช่ในการลงทุนตราสารหนี้ที่มีคุณภาพสูง ความเสี่ยงเครดิตต่ำ และให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจ
MUBOND ตอบโจทย์นักลงทุนอย่างไร
เน้นลงทุนในตราสารหนี้ US ที่มีคุณภาพสูง ด้วยเครดิตเรตติ้งเฉลี่ย ดับเบิล เอ จึงมีความเสี่ยงในการลงทุนต่ำ โดยเฉพาะเมื่อเศรษฐกิจชะลอตัวลงแรง โดยกองทุนหลักบริหารจัดการโดย เจ พี Morgan Asset Management ที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์สูง ได้รับการจัดอันดับ Morningstar สี่ ดาว และกองทุนสามารถสร้างผลตอบแทนสูงกว่าดัชนีอ้างอิงอย่างสม่ำเสมอทุกปี
ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุน